โค้งเต็งตานีครับโค้งนี้ตัวโค้งโค้งลึก ตรงนี้แปดเมตรนะพี่น้ำตรงนี้ลึกฮะสุดฮะ ตรงนี้ก็เรียกโค้งเต็งตานีนะต้นเต็งตานีใหญ่ครับผมตรงนี้ก็เกือบเกือบสี่ร้อยปีนะเนาะตรงนี้นะ เอฟ ซี เต็งตานีครับผมใหญ่มากเลย เห็นไหมพี่ต้นบนนู้นฮะพี่ต้นเต็งตานีบนนู้นนะพี่เห็นไหมทางหน้าเรือซ้ายต้นใหญ่เห็นไหมฮะ นี่ลึกสุดครับผม นะพี่ ผมมาครับท้ายครับผม ก็ไปถือเป็นกิจกรรมกิจกรรมร่วมเนาะ แล้วผมมีมีโดนสอนด้วยใช่ไหมฮะ ไกด์สอนด้วยใช่ไหมฮะ ไกด์สอนพายเรือด้วยตอนนี้ ตอนนี้มันจะเป็นถ้ำอยู่ใต้น้ำฮะ
มีคนเคยเข้าไปไหมคะ ก็คือมุดเข้าไปแล้วมันจะเป็นถ้ำอยู่ข้างใน
ครับผม ครับจะเป็นถ้ำลงไปข้างในล่างฮะเคยมาดำสำรวจดูครับผม
แล้วมีอะไรบ้าง
คือก็ไม่กล้าไปลึกเท่าไหร่โอ้พี่พี่พี่ดูนู่นนู่นนู่นอย่าดังอย่าดังปรนุษนู่นซ้ายมือ ไม่ใช่ฮะเดี๋ยวพี่พี่เบาเรือพี่เบาเรือเลยฮะ ไปแล้วแขกมาแล้วฮะโอ้จะสวนแขกหนึ่งลำครับผม นี่ทางสงแก่งบางระจันครับพี่เดี๋ยวเราจะให้อาหารปลาที่นี่เนาะเรือในมือนี่แหละฮะ ครับเดี๋ยวเข้าไปจอดเทียบท่าก่อนวันนี้พี่เขาก็ใช้หัวอาหารปลาวันนี้เนาะ ปลาเยอะ
มามารอแล้วนี่
ครับผมปลาเยอะ สี่ถุงนะครับโอเคใส่บาตรเอ้ยดึงดึงเข้าไปลูกดึงเข้าไป โอเคครับผม ฮะอันนั้นนะฮะ ครับผมจะตกใจนิดหน่อยตกใจใช่ไหมฮะ ตะเพียนเห็นปลาพวงไหมฮะสังเกตดูในน้ำนะฮะเห็นไหมตัวใหญ่ยาวๆจะแปลกๆเขา
ลุงอยู่พี่กลัวลุงอยู่ลอง
อ่าสังเกตดูนะฮะ ครับผมขออนุญาตตรงนี้ฮะ ครับนี่ก็เป็นกิจกรรมหลังจากดูผีเสื้อแล้วก็มาให้อาหารปลาที่สำนักสงฆ์แก่งบางระจันให้คือให้ละกลางลำเข็กเลยนะฮะให้บนเรือครับผมเราไม่ต้องลงเรือ ผม อาจุ่มเลยฮะโอ้โห เอาอาหารใส่ในมือฮะ
ตรงนู้น
ครับอย่าเพิ่งให้หมดนะพี่ ครับให้ไปเรื่อยฮะ สวยครับผมวันนี้ปลาปลามายังไม่ได้กินครับผมแขกยังไม่ค่อยเยอะ สนุกครับผม อือฮะ ไปเรื่อยครับเรื่อยๆอ่าฮะไม่เจ็บครับมันตกใจเฉยๆฮะ จะกระเดียมหน่อยๆครับผม ตามแล้วตามแล้ว
นิ้วโป้ง มันกินนิ้วโป้ง
สนุก